กูรีเพื่อนอยู่กูรีเพื่อนอยู่กูรีเพื่อนอยู่
ควยถอกละ
วิ่งไม่ถึง
ควยถอก
เด้งมาได้ปะ
เฮ้ยพยายามเฮ้ยอย่าไปเล่นกลางไฟดิแต่ยักษ์ได้รีเพื่อนดิ
โอเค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 
ไม่กูว่าแล้วไปเล่น1-1เห็นปะล่ะกูดูนานแล้วกูเห็นนานแล้วกูแค่ไม่พูด
กูวิ่งชุบตั้งแต่หลังบ้านไปยันในบ้านเราแล้ว
ไม่แล้วมันควรรู้ปะล่ะ
ควรรู้ไหมมึง1-1อยู่กลางไฟอยู่คนเดียวน่ะ
ไอ้เหี้ยต้องให้กูพูดตลอดเลยเหรอวะว่าให้กลับไปอ่ะมึงไม่รู้ตัวเองเลยเหรอ
ต้องเป็นเหี้ยอะไรมึงพูดดีไม่เป็นเนี่ยวะ
กูพูดกูแล้วกูพูดไม่ดีตรงไหนอะฮะ
เออไอ้เหี้ย
ฮะกูพูดไม่ดีตรงไหนอะ
มันควรรู้ตัวเอง
เหมือนมึง
ไม่มึงรู้ตัวเปล่ามึงผิดอ่ะมึงรู้ตัวเปล่า
ไม่ที่จริงมันไม่ต้องพูดมึงควรรู้ตัวเองว่าอยาก
มึงรู้เปล่ามึงผิดอ่ะ
แล้วมึงจะพูดไม่หยุดไอ้เหี้ยแพ้ไม่หยุดเลย
แพ้ไม่เหี้ยอะไรไอ้สัตว์
พอแล้ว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 มาซ้อมกันพวกมึงทะเลาะกัน
เหี้ยลึ่งเหรอ
เป็นอะไร
ไอ้เหี้ยกูรู้แล้ว
ฮัลโหลพี่จะมาหัวร้อนอะไรกันเนี่ยเฮ้ยมันซ้อมมันฮัลโหลพี่ซ้อมมันคนส่วนใหญ่มันอยู่นะเว้ยฮัลโหล
ไอ้ดี้มันเหี้ยเนี่ย
เออ
อ้าวไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูก็งงดิเหี้ยกูพูดดีๆของกูบอกเป็นเหี้ยอะไร
แป๊บนึง
ไอ้สัตว์
เดี๋ยวค่อยคุยกันเดี๋ยวค่อยคุยกัน
ใจเย็นพี่ใจเย็น
ค่อยคุยกันหลังจบได้ไหม
คนอื่นเขาอยากซ้อมกันอยู่มา
ดีใจเย็นดีใจเย็น
เหี้ย
เออไอ้นี่กันเลย
โอ้จะลั่นโอ้โหแล้วแม่งลมเยอะเลยไปปืนสั้นไปล้มหนึ่ง
แม่ง
สอง
ไอ้เหี้ย
ไอ้มึงจะหยุดเปล่ามึงจะหยุดเปล่ามึงจะหยุดเปล่า สัตว์
มาคาเร็วมาคาเร็วมา
ก็คือผมนะ เล่นอยู่กลางไฟแล้วทีเนี้ยผมมาเข้าใจว่าผมรู้แล้วผมพลาดใช่ไหม แล้วมันก็พูดแบบว่า ไงอ่ะ ไม่รู้ว่าแบบอยู่ดีมันก็ฉุนนะมันก็ไม่โอเคอ่ะ หัวเสียเลย ก็เลยพูดแบบนั้น เหมือนจะพูดมาแล้ว ไม่รู้ตัวหรอกไม่รู้ว่าอะไรสักอย่างแหละก็เลยแบบหัวเสีย ผมมองว่ามันก็ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกหรอกนะอย่างแรกเลยคือมันแล้วจะเคลียร์กันไหมไม่เคลียร์ครับผมไม่รู้จะเคลียร์อะไร ไม่รู้จะเคลียร์อะไรยังไงอ่ะมันก็ขอไม่ไปเคลียร์ดีกว่าแบบอยู่ ถ้าจะต่างคนต่างอยู่ก็ได้แต่ถ้าอยากจะคุยก็ให้มันมาคุยเองดีกว่าแต่ผมไม่คุยอ่ะผมไม่อยากคุยอะไรผมปวดหัว อยากเล่นของผมเฉยๆอ่ะ เพราะว่า ก่อนนี้ก็ไม่ได้มีปัญหานะมันไม่ได้โกรธครับไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดไม่ได้อะไรเลยผมไม่ได้รู้สึกอะไรเลยตอนนี้ผมไม่ได้รู้สึกอะไรเลยผมก็ยังเหมือนเดิมก็ยังมาเล่นเหมือนเดิม stream เหมือนเดิม ทำอะไรของเราเหมือนเดิมมุมมองมันต่างกันครับ FC ใคร FC มันไม่เหมือนกันหรอกจริงๆคนดูอาจจะชอบ น้องมากกว่าบางคนคนดูอาจจะชอบผมมากกว่าบางคนอาจจะชอบ คนดูมันไม่เหมือนกันในมุมมองมันแตกต่างกันแต่ยักษ์แกจะไปบำบัดวัดถ้ำกระบอกไหมไปบำบัดวัดถ้ำกระบอกคืออะไรผมไม่ได้ติดยานะครับแค่เติมเยอะเฉยๆมันหลายมันมุมมองมันแตกต่างกันนะถ้าพูดตรงๆนะมุมมองไม่เหมือนกันครับผมก็มีมุมมองของผม น้องมันก็มีมุมมองของน้องมันก็แค่ซ้อมผมก็เล่นของผมไปเรื่อย เล่นแบบที่ผมคิดว่ามันดีที่สุด มันบอกว่ามันเห็นตั้งแต่แรกแล้วผมก็เลยถามว่าทำไมถึงไม่เตือนทำไมถึงไม่บอกแล้วมันบอกว่าแล้วไม่รู้หรอแบบ ก็เลยหัวเสียแค่นั้นเองเหมือนแบบกวนส้นตีนอะพูดตรงๆอะ พูดแบบนี้เหมือนกวนส้นตีนอะ กวนส้นตีนอะ ถ้ามันเปลี่ยนแบบเดี๋ยวผมจะบอกนะพี่อะไรเงี้ยมันก็พออันนี้ได้อยู่ไง แล้วพอผมถามแล้วผมก็ถามว่าแล้วทำไมถึงไม่บอก มันก็บอกเอาแล้วไม่รู้หรอ อะไรเงี้ยมันเหมือนมันกวนส้นตีนอะ เหมือนมันกวนส้นตีนมากกว่า ก็เลยฉุนเลย จริงๆอะผมไม่ได้ค่อยอะไรหรอกมัน นั่นแหละมันก็ โอ้ยคนดูหาปั่นไปเรื่อยผมไปนั่งดูคอมเมนต์อะ แบบผมไปซื้อปืนอะไรมาไม่ได้ซื้อเลยคนดูไปเรื่อยไปเม้นปั่นมันทำให้แบบว่ามันทะเลาะกันเว้ย จริงกับผมกับน้องมันไม่ได้มีอะไรกันหรอก ไปปั่นไปนั่นไปนี่มันปั่นจนมันเสีย ผมโตแล้วผมไม่มานั่งต่อยนั่งตีกับใครหรอกมีเรื่องอะไรกันอีกน้องมันเกิดจากว่าเรื่องซ้อมเมื่อวานคือ น้องมัน ใช้คำพูดที่แบบว่ามันไม่ค่อยดีอะ สำหรับผมนะคิดว่ามันไม่ค่อย work ที่จะพูดมาแบบนั้น เหมือนประมาณว่าผมมาตายตรงกลางผมเล่นไปติดเล่นในหนึ่งตรงกลางไฟใช่ไหม มันก็บอกว่าเนี่ยไปติดเล่นทำไมในหนึ่งตรงกลางผมกูเห็นหลายรอบแล้วอะไรประมาณนี้ แบบ เหมือนหักหน้ากลางวงใหญ่อะ พูดตรงๆก็เหมือนหักหน้ากันกลางวงใหญ่อะ ผมก็เลยฉุน การออกมันไม่ใช่มันไม่ใช่ การออกมันไม่ใช่แนวทางที่มันดีหรอกครับจริงๆ เสียหน้าได้ไงครับเสียหน้าไม่ได้อยู่แล้วมัน FiveM มันก็รู้กันอยู่ ถ้างั้นผมอยู่เล่นไม่ได้ถึงขนาดนี้หรอก เดี๋ยวเล่นมา5 ปีแล้ว ผมเจอก่อนอันนี้ผมก็เคยมีปัญหาผมเจอมีปัญหา ตลอดอะ ผมไม่ร้องหรอกครับมันเรื่องเล็กน้อยแค่นี้มันชิวๆแล้ว แค่บางครั้งมัน ไม่รู้แบบว่าไม่รู้แบบ มันไม่รู้เว้ย ถ้ามันเปลี่ยนคำพูดที่ดีกว่านี้มันน่าจะ work กว่านี้ไงแต่ว่า มันไม่ใช่อ่ะ ไอเรื่องรับปืนเนี่ยอันนี้ผมพูดตรงๆนะครับทุกคนไม่มีนะครับไม่มีนะทุกคนโดนปั่นหัวนะครับอันนี้ผมไปเห็นหลายเมนต์แล้วไปนั่งดูไปนั่งอะไรเงี้ย อันนี้ผมพูดจริงๆก็คือมันอย่าไปปั่นครับอย่าไปปั่นนะเรื่องปืนไม่มีนะครับผมไม่มีนะ อย่าไปปั่นกันนะครับไม่มีนะไม่มีอย่าไปหาปั่นกันไม่ดีไม่ดีไม่อยากให้ คนดูคนนั้นคนนี้มาต้องมานั่งอธิบายอยากเปลี่ยนเรื่องยักเดี๋ยวมันยาว มันจะยาวไง ผมว่าโดน ลำโดนอะไร โดนลำโดนอะไรมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ผิดไม่ผิดมันก็โดนลำอยู่แล้วคนดูมัน FC ผมไม่เยอะไง ผมไม่ได้บอกว่า ผมไม่ <laughs> นี่ผมจะบอกงี้ก็คือผมไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูก ตัวผมเองก็ไม่ได้ถูก 100% แล้วฝั่งนั้นเขาก็ไม่ได้ถูก 100% ฝั่งน้องอ่ะก็ไม่ได้ถูก 100% ไงถ้าในมุมมองของผมใช่ไหม คืออันนี้ผมเล่าให้ฟังนะ คือมันเป็นอย่างนี้ คือเรื่องเนี่ยมันเกิดจาก ซ้อมทีมซ้อมเมื่อวานนี่แหละแล้วก็แบบว่า ผมเล่นผิดตำแหน่งไปเล่นตรงกลางไฟหนึ่งหนึ่งวัดกันอยู่อะไรเงี้ยแล้วมันก็แบบว่ามันก็พูดมาประมาณว่าแบบกูเห็นมาประมาณหลายรอบแล้วอะไรเงี้ยผมก็เลยถามแล้วทำไมถึงไม่บอก แล้วทำไมไม่บอกอะไรอย่างงี้มันก็บอกเอ้าแล้วไม่รู้หรอ เนี่ยแหละคำนี้แหละทำให้ผมแบบฉุนอะแค่นั้นเอง อันนี้สำหรับคนที่ไม่รู้นะก็ นั่นแหละผมก็แค่ ไม่ค่อยโอเคเรื่องคำพูดตรงว่า แล้วจะไม่รู้หรอเหมือนแบบ หักหน้ากันวงกลางวงใหญ่อะ ใช่เนี่ยแหละเนี่ยคำนี้แหละใช่ มันน่าจะบอกว่าต้องให้บอกหรอ ใช่เนี่ยแหละคำนี้แหละอะไรประมาณนี้ แต่ผมมันไม่ได้อะไร ผมไม่ได้อะไรอยู่แล้ว แต่มันก็มีคนมาเม้นมาถามแหละว่าเช้าผม stream ไปรอบนึงใช่ไหมช่วงประมาณเช้าๆอย่างเงี้ย ก็มีคนมาถามว่าดีกันหรือยังอะไรหรือยังก็มา stream ตอนเย็นมาอธิบายให้ฟังเลยว่ามันเป็นเรื่องมันเป็นยังไงอะไรยังไง แค่นั้นเองอยากให้ทุกคนเข้าใจมุมผมบ้างบางที มันก็มีมุมมองแตกต่างกันตรงนั้น บางครั้งผมก็ต้องออกมาพูดบ้างไง ว่าผมไม่พูดอะไรเลยแต่ผมก็เลิกพูดดีกว่าเดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่ เข้าใจ แต่มันไม่มีอะไรครับมันไม่มีอะไรหรอก มุมมองผมไง ผมก็โดนผมเมื่อวานผมก็โดนไม่ใช่ผมไม่โดนแบบพูดแบบนี้เหมือนกันทำไมผมจะไม่โดนผมยังโดนเลย ก็ต้องพูดบ้างอ่ะไม่พูดอะไรเลยก็ โดนอยู่อย่างนี้เดี๋ยวก็โดนเละอ่ะ ครั้งเราต้องมาโปรเทคตัวเองหน่อย ถ้างั้นเขาจะมีโหนกระแสไว้ทำไมอ่ะโหนกระเต็งอ่ะ ถูกไหมล่ะ มันก็ต้องมีแบบเรามาปกป้องตัวเองบ้างอันไหนเราผิดเราก็ว่าไปตามผิดอันไหนเราไม่ผิดเราก็ไม่ผิดแค่นั้นเองผมคนดูไม่เยอะไงผมคนดูน้อยบางทีผมโดนอ่ะผมโดนเละกระจุยกระจายอ่ะเหมือนแบบตอน story แบบ เรื่องแผนอ่ะชนะมันก็ดีไงพอแบบโดนมามันก็กระจุยผมก็เป็นคนผมก็มีความรู้สึกเหมือนกันบางทีผมนั่งอ่านคอมเมนต์อะไรเงี้ยผมมานั่งอ่านคอมเมนต์มีแต่คนว่ามีแต่คนอะไรแบบเขาไม่ได้ฟังอะไรเลย ไม่มาฟังเหตุผลอะไรทั้งนั้นอะ แล้วเราต้องทำไง ทำอะไรได้ที่ไหน ทำอะไรไม่ได้เพราะ ว่าเราแบบมันไม่มีแบบคนดูเยอะแบบไอ้นี่ เราไม่มีคอนเทนต์อะไรไม่ค่อยได้ stream ไม่ค่อยได้อะไรไง ช่วงหลังอะช่วงแรกผมก็ stream หลังๆไม่ค่อยได้ stream หรอก เพราะผมเบื่อ ตั้งแต่แผนแล้ว มันผิดทุกอย่างเว้ย ต้องพูดตรงๆอะ ผิดตั้งแต่แผนแล้วแผนมันดูแบบพอเราจริงจังขึ้นมาแล้ว กลายเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้ผิดมาตั้งนานแล้ว แค่ไม่อยากมาพูดไม่อยากให้ตัวเอง มีเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามาอยากอยู่เฉยๆอยู่เงียบๆช่วงหลังผมไม่ค่อยพูดเพราะว่าอะไรรู้ปะเนี่ยแหละมันเป็นเพราะว่าแบบนี้แหละ
เอาแก๊งกูคนเยอะไม่เป็นไร
นั่นนะ อยู่กับลูกอยู่กับอะไรดีวะ ผมถึงไม่ค่อย stream ไง แค่อธิบายไม่ผมมันก็พูดเรื่องของผมไงผมอธิบายให้ฟังเห็นไหม ฟังผมบ้างบางครั้ง เข้าใจผมรู้แล้ว
อ่ะ
แลนอยู่ไหม
ตามคนเข้าวอซะแล้วก็
พี่แลนกำลัง
ดี้กับยักษ์อยู่ไหนครับ มาหาพี่เปาที่แลนด์แล้วกัน
ครับพี่
เดี๋ยวแป๊บนึงยักษ์ใช่ไหมรอดิแป๊บนึง
ใครไว้เบน
แล้วเป็นไงสองคนเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นครับ
เสียงนี่ครับ
อะไรนะ
มีเสียงนิดหน่อยมันก็ผิดทั้งคู่ครับ
ผิดทั้งคู่แล้วโอเคยังแล้วอารมณ์ตอนนี้เป็นยังไงครับ
ผมโอเคครับขอโทษ
ครับไม่เป็นไรครับพี่ผม
ไม่โอเคโอเคกันแล้วยังทั้งคู่อ่ะ
ตอนแรกไม่โอเคครับพี่ตอนนี้ถ้าผมได้ยินน้องมันขอโทษแล้วผมก็ไม่ได้อะไรนะครับพี่
งั้นก็
ขอโทษเหมือนกันครับน้อง
งั้นก็ต่างฝ่ายต่างขอโทษดีไหมครับ
ครับไม่มีอะไรแล้วครับพี่
โอเค
ขอบคุณมากครับพี่เปา
งั้นก็ตอนนี้ก็ไม่ใช่เวลาที่จะต่างคนต่างฝ่ายขอโทษก็คือจบนะเอ้ยช่องมีเทนเงียบก่อนแป๊บนึงน้องแป๊บนึงก็คือ
ลากันอยู่
ต่างคนต่างขอโทษก็ตอนนี้ก็โฟกัส fight ก่อนแล้วกันเนาะโอเคไหม
ใช่
เขาจะเต็มที่พี่เต็ม
ที่เต็มที่มาเต็มที่มาโอเคครับ
ขอโทษน้องชาย
สวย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 
ผมจะแจ้งว่า leader เอาออกมาเลยนะครับสภาโทรมาแจ้ง
มันต้องคิดมาก
แล้ว leader เอาออกไม่ได้แล้วเราไฟ24หรือว่าไง
ใช่ครับเขาต้องเล่น24ครับ
24แล้วใครจะเข้าไม่ได้หรือว่าไง
เขาต้องเลือกระหว่างบัตรกับมิวอะครับเฮียจะเลือกคนไหน
เอาบัตรมา
มึงคนเดียวแค่มึงคนเดียว
พี่เคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ